เก่าละ
ครับกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการ
จ้า
ปู่ครับ
ครับหลวง
เจริญพร
ผม
ปู่ครับ
จ้า
ครับ
อยู่ดีมีแห้งงานโยม
กับนี่เดินทางมาฮอดปู่แล้วครับพี่น้องมื้อนี้
เจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มี
ครับผม
ล็อกนี่ปูเฮ็ดไว้ให้แล้ว อันนี้ล็อกหนึ่ง ล็อกที่หนึ่งล็อกที่สองล็อกที่สาม ปูเฮ็ดไว้ให้แล้วสามล็อกเลย
คือ
แต่ว่าล็อกที่สองกับล็อกที่สามนี่เหมือนกันเป๊ะเลย
คือ ครับผมโอ้ชนกันเล่นบ่ปู่
ล็อกอ๋อส่วนกันเออคือกัน
มีชนกัน
แต่ว่าเพียงแต่มันสลับตัวจักหน่อยนะอันนี้
ครับผม
อันนี้ก็
โอ้เลขล็อกนี่คือสิงามปานดอกไม้แท้ฮะนี่เฮ็ด
นี่ อันนี้ อันนี้
สีแดงสีดำ
อันนี้ อันนี้ล็อกที่สองกับล็อกที่สามนี่อันนี้ไฟขวามือนี่คือกันเป๊ะเลยนี่
ครับผม
แต่ว่าล็อกที่หนึ่งนี่ มันไม่เหมือนกันนะล็อกที่หนึ่ง
โอ้ไม่เหมือนกัน
ไม่ ไม่เหมือนกันเออแต่ว่ามาเปรียบเทียบอยู่กับอันที่
ปาดผมนึกว่ามัน
กับมาเปรียบเทียบกับล็อกที่แล้วเนี่ย
ครับผม
ล็อกที่แล้วล็อกหนึ่ง ห้าเก้าเก้าห้าเก้าสองสองเก้าออกออกล็อกหนึ่ง
ครับผมออกล็อกหนึ่งเนาะ
ออกล็อกหนึ่งแต่ว่าล็อกที่สองหนึ่งห้าเก้าล็อกที่สามหนึ่งห้าเก้าเต็มเต็มเลย
นี่
โอ้เขาทั้งสามตัวมันตัว
ครับผมโอ
เขาทั้ง
นี้ครับหลวงปู่
้
สามตัวเลยเออนี่ล็อกที่สองกับล็อกที่สามนี่นี่
ครับ
หนึ่งห้าเก้าอันนี้ก็หนึ่งห้าเก้าอันนี้แบบ ห้าเก้าเก้าสองอันล็อกแรกเลย
ครับผม
ล็อกแรกถ้าตัดเลนในเขาบนล่างเลยตัวนี้ครับหลวงปู่
คือสองตัวเออ เข้าบนล่างเลยเก้าสองห้าเก้าล็อกแรก
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
แต่ว่าล็อกที่สองเนี่ยมันเข้าสามตัวหนึ่งห้าเก้าล็อกที่สามหนึ่งห้าเก้าจริงๆเลย
ล็อกแรก ครับผม
แต่แต่มาเบิ่งล็อกนี่บาดนี่
ครับเดี๋ยวดอกนี้เอาไว้ก่อนพี่น้อง
ฮะ
ล็อกใหม่ล็อกใหม่
มาเอาความฝันของปู่ก่อนบัดนี้ความฝันของปู่กับ
ความฝัน
เอาของฝันก่อนครับ
แม่นนี่เมื่อกี้นี่
ความฝัน ฝันที่แรก
นี่ เออนิมิตฝันบอนความฝัน
เออนิมิตฝัน นิมิตฝันเนี่ย
ครับผม
ฝันว่าผู้ฝันว่าจะเข็นสามล้อ
โอ้งวดนี่บ่ปู่
งวดนี้จะเข็นสามล้อมียิ่งพญาข้างหน้า
มียิงยางออกก่อน
ผู้หญิงเดินข้างหน้าอาตมาเข็นสามล้อ
ครับผม
เออ
โอ้เฮ็ดบาปเฮ็ดบาปปูท่านหน่อยปูเข็นซับรอบ
อัน อันเป็นไงอีแล้วไม่ออกกันเนาะ
ครับผม
เนาะ
แท่นสีไม่ออกหรือว่ากินซอย
แม่ท่านที่เพิ่งออกเขียนเนาะ
โอ้ยไม่ไม่ออกเอาเปรียบพระเนาะเออเดี๋ยวไปเนี่ย
ครับผม เอา เข็นสามล้อ
เออเข็นสามล้อ
ยิ่งยางออกก่อน
สาม ยิ่งยางออกก่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่ปูก็เลยตีเป็นห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
ให้ปูตีเลย ห้าสามเจ็ด
ผู้หญิง
แต่บางคนมาตีว่าสี่สามเจ็ด
ปูว่าเป็นแปดบ่ครับ
โอ้สี่สามเจ็ด
บางคนตีเนี่ย
ตีผู้หญิงเป็นสี่มันบ่ครับ
แต่ว่าเออมียิ่งเป็นแต่ว่ามียิ่งมันตัวใหญ่ปูก็เลยตีเป็นห้าสามเจ็ด
เออ ผู้หญิงก็เป็นสีตัวปู
มียิ่งมัน มียิ่งเป็นสี่แต่มันตัวใหญ่เด้
ในน้ำสีว่าจะเป็นน้ำอะตัวใหญ่กะยาตัว
ตัวใหญ่ปูเลยตีเป็นห้า
ตีมันตัวใหญ่
ตัวใหญ่กะสีคือเก่าปู
ตัวใหญ่สี่เพราะว่าตัวปูมันตีใส่เลขล็อกพอดีเนี่ย
โอ้เอาหากะหา
ตัวมันตีใส่นี่ห้าสามเจ็ดมันตีใส่อันนี้ก็ห้าสามเจ็ดอืม
โอ้
นั่นละมันตีใส่เลขล็อกพอดี
ฝัน ฝันมาได้อยู่รถเข็น
ยูยูสามล้อมันอยู่เขียนเออ
โอ้อยู่สามล้อโอ้อยู่สามล้อ
วันนี้ยูสามล้อ
บัดนี้ผู้หญิงย่างออกก่อน
มันยังยังออกก่อนไปก่อนยิ่งสิ
บัดนี้ปู่ได้ตีเป็น
หาสามเจ็ดมียิ่งออกก่อนก็เป็นหา
ห้าสามเจ็ด
เออนี่นี่นี่ปู
และ และสี่สามเจ็ดเนาะปูเนาะ
และสี่สามเจ็ดนะ
อ่าสี่สามเจ็ดโอ
มออันปูอันนี่
้
ปูเลยมาตีไว้ว่าอัน นี่ละ
ครับ ปูตีเลขสามตัวมาได้ตีเลขสองตัวกับสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะปูเนาะ
เออมาเท่านี้เนาะสามเจ็ด
โอ้ยครับพี่น้อง
เพราะว่าสามเจ็ดเจ็ดแปดกับบ่แม่นเนาะ
บัว
สามเจ็ดเจ็ดเออ
สามเจ็ดเจ็ดสามเนาะครับพี่น้องเนาะเอา
เออ เนี่ยแต่ว่า
สามเจ็ด ฮะเจ็ดสามพี่น้องครับผม
นั่นละ
บัดนี้
วันนี้
มาปะทะกับเลขล็อก
เออวัน
อ่าเลขล็อกเนาะปูเนาะเลขล็อกเนาะ
ว่าเรียกร่างก่อน
โอ้โอเลขล่างก่อนเอาปู
ว่าเรียกร่างก่อนเรียกร่างฝันว่า
ครับผม
ปูดิมียิ่งเขาไปหาปูในห้อง
อืมห่วย
มียิ่งเขาไปหาปูในห้อง
มันแม่นบ่หันปู
เออพอเปิดประตูออกมา ผู้ชายอยู่หน้าห้อง
โอ้
ปูก็เลยตีว่า
ครับ
หกสี่สี่หก
ห้า หกสี่หก
หกสี่สี่หก ก็เปิดประตูออกมาเห็นผู้ชายกับ
เอ้า
หกแปด เป็นได้ไหม
หก หกแปดกับหกสี่
ผู้ชาย เออสี่หกกับหกแปดเป็นไงเพราะว่ามันปูแปรใส่เหล็กล็อกพอดี
ครับผมโอ
โอ้โ
เออนี่
้
ห
เอานี่อันนี้
เจ๊เขาโกยของเห็นรอบบาทในปูเนาะ
นี่ นี่บอกอันนี้มันฝันเป็นสี่หกนี่เนาะ
ครับผม
อันนี้ อันแต่ว่า ผู้ตีเปิดประตูออกมาก็เป็นผู้ชายผู้ชายกับหวย
ครับผม
ครับ ประตูเป็นแปด ตีเป็นหกแปดพร้อม
ล่างเนาะปูเนาะ
ล่างล่างล่าง
อันบนเมื่อกี้ก็ห้าสามเจ็ด
เอออาสามเจ็ด
สี่สามเจ็ดถ้าตาเลนสองตัวก็สามเจ็ดเจ็ดสาม
เออน่ะจะ
บัดนี้ล่าง
ล่าง
ล่างปู
สี่สี่หก หกแปด
สี่หก
สี่เออสี่หก สี่หกหกสี่ สี่แปดแปดเออหกแปดแปดหกนะ
เอาเอาสองตัวปูสองตัว
อันนี้ละ
สี่หก
สี่หก นะ
กับหกแปด
สี่หกกับหกแปด
เออ นั่นนะ
บาทนี้พี่น้อง
มาเท่านี้นะนี่
เอาพิจารณาดีนะครับผม
ตีใส่เหล็กล็อกแล้วนี่อันนี้ก็มีสี่มีหกนี่ก็มีแปดเนาะนี่นี่
กับ
เหล็กล็อกตัวนี้
บาทนี้
ลองล็อก
ปะทะกับเลขล็อกพี่น้องบาทนี้
เออประทะก็เรียกล็อก
อ่า
หมอมันมันมันเข้ากันได้นะมันเข้ากัน
ปะทะกับเลขล็อก
เข้ากันเลยมันบ่ครับ
ได้นะ เข้ากันเลย เข้ากันเป๊ะเลย
ครับเนาะ
เข้ากันเป๊ะเลย
บัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นอยากจะฟังว่าเลขล็อก ที่ไปที่มา
ที่ไปที่มาเนี่ย
ครับผมบวกลบคูณหารจังใดหรือคือกากบาทปัน
มัน เออ
ได้เฮ็ดดอกไม้ที่เนาะปูบัดนี้
โอ้ยอันนี้ สูตรพิเศษเนาะอันนี้
บ่โอ
อัน้
ครับผมสูตรพิเศษ
อันตั้งแต่
เด้อ
ปีหกสี่ถือสิบงวดนี่สิผิดอยู่สองงวดหรือสามงวด
โอ้ สิบงวด
สิบงวด
สิผิดอยู่สองงวดหรือสามงวดสิบงวดนี่เออ
สิรุดอยู่ อ๋อสิรุดอยู่สองงวด
เออ
โอ
แต่ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยบ่บอกหรือมาบอกปีนี้ปีหกห้า
้ ครับผม โอ
ปีหก้ห้าเพราะว่า
ซึ่ง
ปี
ซึ่งเพิ่งมาบอกงวดที่แล้วเนาะปูเนาะกับเขาเด้อเนาะปูเนาะ
เออเพราะว่างวดนี้แล้วเพราะว่าปีนี้ปู่สิเริ่มสั่งอันนี้นะ
ครับผม
สิเริ่มสั่งที่เมื่อนี่ก็สิมื้อนี่ก็สิเทปูนรอบศาลาสั่งซี่แพ็คเข้ามาแล้วก็สิเฮ็ดหมองล่างถ้วยล่างซ้ำพร้อมมันนะ
ครับผม ครับผมฮะดังสวยดัง
นะแต่
ปูถึงได้ปล่อย
ซ้ำ
เออ
เนาะครับเนาะปูถึงได้
โอ
คือก็ให้แน่ว่าเงินปู่ก็ฮอดแต่บ่มี
ปล่อยสูตร้ นี่ล็อกนี่
เอาก็ก
พอ็
ถือกอยู่เนี่ยปูแต่ว่าเอฟ
อื
ซีเพิ่นสงสัยเพิ่นเพิ่นลืมมั้ง
ม เพิ่นหมอเพิ่นก็งวดแรกเพิ่นก็ยังบ่รู้จักจุดมันนะเพิ่นก็ยังงงอยู่
ครับผมโอ้ครับ ครับ
ผม
เอาเพราะว่างวดนี้เพิ่นก็จะเอาตัว
ครับผมเอาละพี่น้อง
งวดแรกก็ อยู่ๆมาโซ่เลขล็อกปั๊บปั๊ดเป็นมาจากไหนน้องก็
ครับผม
มันก็ต้องรู้จักที่ไปที่มา
ครับผม แมน
อันว่าอันปูที่ว่าปูออกมาเผยแผ่นี่ครับว่าขึ้นจากที่จะสั่งให้มันได้
ครับผม
ครับผม
เพราะปูก็หาเงินบ่เก่งวัดบ้านนอกเนาะ
ครับ
ผม
วัดบ้านนอกนี่จักสิมีเงินมาแต่ไส
ครับแมนปู
ก็เลยอาศัยญาติโยม
ครับ
ร่วมที่อยู่ร่วมโลกด้วยกันนี่ล่ะให้มีศรัทธามาซอยปูแหน่เนาะ
ครับผม
ครับผม
ปูก็บ่มีนี่เด้เฮ็ดมันมี
ครับ
นั่นน่ะเฮ็ดมันบวช
จนจน
บวชที่เจ็ดที่แปดพรรษามาแล้วบ่มีเงินติดกับตัวมีแต่เฮ็ดกับเฮ็ด
ครับผมโอ้ย
ได้
ปีนกระเป๋าสั้นเก่งแท้เลยเนาะปูเนาะ
อีหลี นั่นล่ะเพราะว่าคนเฮานี่เชื่อบ่มาตัวเปล่าไปตัวเปล่า
ครับผม
อันจริงที่ติดตัวไปได้ก็มีนั่นล่ะเลขศูนย์เลขล็อกเพิ่น
ครับผม
เพิ่นมาใน
จน
ตั้งแต่
ส่วนตัวแดงๆหันอันนี้ อันนี้งวดที่แล้ว
อันนี้อันนี้งวดที่แล้วที่ไหนนี่อันนี้งวดที่แล้วนี่นี่
โอ้
อันนี้งวดที่แล้ว
อุ้ย
งวดไม่
เนาะ
อันนี้
งวดไม่
ที่ว่านี่
มันก็อยู่ใกล้กันพุ่นเนาะปู
อันนี้ เลขหกเลขศูนย์เลขสี่อันนี้เลขหกเลขศูนย์เลขสี่นี่มันอยู่ใกล้กันมันคือกัน
ครับผม โอ
ปูก็เล้ยมานี่สมมติว่านี่โน่นนี่ก็มีสองแปดแปดสองอันนี้ก็มีสองแปดแปดสองนี่ก็มีสองแปดแปดสองปูก็เลยเอามาสองแปดแปดสอง
ครับผม
อันนี้ก็มีหนึ่งเก้าอันนี้ก็มีหนึ่งเก้าอันนี้ก็มีเจ็ดแต่มันอยู่คนละที่
ครับผม
เออ
โอ้ซึ่งซึ่งเลขล็อกนี่
เออ อืม
คำนวณแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ก็ได้มาตัวเดียวกันกับความฝันมาเนาะปู
นั่นละ มันก็ได้ได้ก็คือกันนี่นะ
โอ้
ห้าสามเจ็ดมันก็คือกัน
พี่น้อง แปลกจริงๆ พี่น้อง มาชนกันตรงกันเป๊ะเลยพี่น้อง
นั่นละ มันก็คือกัน
ห้ามพลาดเด้อห้ามพลาดเด้อพี่น้องบ้านนี้เอาไปพิจารณากัน
คือ คือกับงวดเมื่อกี้ก็คือกันนี่เนาะ เฮาเขาตีไปถึงหนึ่งหาเก้านี่เนาะ
ครับผม
เฮาก็คือกันนี่มันแห่งแห่งเป็นแถวเดียวกันให้งามจำ
โอ้
เนาะ
เป็นเป็นเลขตัวเดียวกับความฝันกับนิมิตฝันเนี่ยบ่ปูนี่
นั่นละ นั่นละเพราะว่าปู่อยากให้ลองมึงบ่ให้ประมาทเนี่ยว่ะ
เอานี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม
อ่า
นี่ซึ่งปูมันก็ตี อ่า ตั้งแต่ล็อกแรกมาจนฮอกล็อกที่สองที่สามอ่ะก็ซึ่งออกตีออกมาก็เป็นตัวเดียวกันกับห้าสามเจ็ด
อืม เออ นั่นละ
เก้าสามเจ็ดเป็น
นี่ นี่นี่
กับฝันเพียงแต่เปลี่ยนเป็นแต่ว่า อ่าเลขที่ฝันก็ตีเป็นห้าสามเจ็ดกับสี่สามเจ็ดเท่าน้อง
เออ
บัดนี้มาเพิ่มแต่ตัวเก้ากับสามเจ็ดเท่านี้
เก้าสามเจ็ด
กับเลขล็อกเอาเลขล็อกกับเลขนิมิตฝันตรงกันไหมพี่น้องเด้อ
พูดว่า อืม
อ่าเลขล็อก
มันเป็นตะลุยอยู่ในเนาะ
ห้าสามเจ็ดมันมาปัว
อืม
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด กับเก้าสามเจ็ดหรือเราหรือเราจะเอาสี่สามเจ็ดก็ได้
เก้าสามเจ็ด
เออ
บัดนี้ปูจับคู่เป็นเลขสองตัวระบาดปู
เอาก็สามเจ็ดเจ็ดสามเท่านี้
โอ้
บน ก็เป็นสามเจ็ดเจ็ดสามก็พอดีเขาก็บล็อกพอดีตัวนี้ก็มีเจ็ดมีสามตัวนี้ก็มีเจ็ดมีสามเนาะนี่นี่
ครับผม ครับผม
ก็เป็นสามเจ็ดเจ็ดสามอ่ะ
ปูคือว่าเอา เอาเก้าสามบางทีเนี่ย
อืม
เอาเอาเก้าเก้าสามกับเจ็ดสามเอาเลขสองตัวเนาะปูเอาสิเนาะ
เก้าสามก็เจ็ดสาม
ครับ
เก้า
นี่เลยก็เจ็ดเก้าสามก็จะเก้าเก้าสามกับสามเจ็ดเนี่ย
สลับไปสั่นบอก
อ่าครับผมตัดเลนหัวประตูกับตัวเดียวกันพี่น้อง
เออตัดเล่นหกตัวก็อันเดียวกันนะเหรอ
ข้ามันเดียวกัน
ทำเป็นตัดเล่นนะ
เอาพี่น้อง ผมจะลงให้เป็น
อืม
อ่าเก้าสามเลขสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสามกับสามเจ็ดก็ตัวเดียวกันพี่น้อง
เออ
เอาละพี่น้องท่านผู้ชม จับตาดูให้ดีๆเด้อพี่น้องเนี่ย
เข้าไปก็มา
จับตาดูให้ดีๆ
เข้าไปก็มาไปเรียนของสอง
อ่า นั่นครับผม
อ๋อ
เลขนิมิตฝันงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปูเนาะ
กุมภากุมภา
กุมภาพันธ์สองพันหกสิบห้า
กุมภา
อ่า ฝัน
อืม
ฝันว่าผู้หญิงโอ้ฝันว่าปูเข็นรถสามล้อผู้หญิงเดินลงนาปูก็ตีว่าห้าสามเจ็ด
เออ เออตี
สี่สามเจ็ดถ้าเลขสองตัวก็สามเจ็ดเจ็ดสาม
ก็ตีตี
บาทนี้เลข เลขล่าง ให้เลขล่างพร้อมนะพี่น้องเด้อ สี่หกกับหกแปด
เออนั่นล่ะ
ครับผม
มันก็เขาล็อก
ส่วนเลขล็อกเอามาปะทะกันเอามาควบคู่มาผสมผสานกัน
สี่หกก็ไป
ซึ่งว่าที่แรกก็เขาทึ่งเลขล็อกทึ่งเอาเขาเลขล็อกกับปูเนาะ
เขาเรียกว่าเขา
ครับ
เขาต้องบนข้างล่าง
วันนี้ เลขล็อกให้มา สามตัวมีสองหางนะพี่น้องห้าสามเจ็ด เก้าสามเจ็ด ถ้าตัดเลนสองอ่าสองตัวก็เก้าสามกับสามเจ็ดนี่พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องเด้อ เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่ง อ่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้องโอ้ยบอกผิด ญาติญาติเบี้ยว ญาติปูญาติเราไหม
งาน งานงานเราที่
<laughs> ครับผม
มีโชคขมาให้เราไม่รู้เด้อ
ครับให้โชคให้มานำด้วยเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้อพี่น้อง
มัน ซอยปูเฮ็ดหมองร่างหัวร่างข้ามแน่
ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย มือนี่
อ่าถ้าบ่ชอบกับพาน
มือมือนี่
ก่อนท่านจะลงทุนก็ให้ท่านพิจารณาดีๆ
เทปูนนอกศาลา
ครับปู่เพิ่นก็ว่า บ้านใดก็ปู่
อืม
อยากได้อ่าให้เอฟ
หมองร่างหัวร่างข้าม
ซีมามาซอย
ซอยนี้
ครับผม
สงเคราะห์พระทุกข์ยากแน่ เฮ็ดหมองร่างหัวร่าง
คือเว้าเป็นตาลิ
โอ้เป็นเรื่อง
ข้าม
ตนเนาะหลวงปู่
ตัวถึงนอกบัดพี่น้อง
แล้วก็
คือ
เอาเงิน
หมอง
เว้าเป็นตาลิตนนั่นน่ะหลวงปู่
เทปูนรอบศาลาเนาะ
ครับผม
เอาบ่ซอยหันก็บ่ได้นะคนไทยคือกัน้เนาะ
โอ เทปูนรอบโซล่านี่บ่มีเงินจักบาทเลยบ่ปู่
ซอยเออ มีอยู่มันมีบ่หลายมันบ่พอเขา
โอ้เฮ็ดจังได๋น้อบาท ครับมีอยู่บ่หลาย คือมันสิบ่พอเนาะปู่เนาะ
นี่ เออบ่พอแล้วสั่งมาคิวละพันแปดโทรถามออก
ครับผม
ที่แพ็คอะไรโอ้พันแปด
โอ้แพงเนาะปู่เนาะ
โอ้ยบ่แพงของเขาเนาะ
เอาละครับพี่น้องปู่เพิ่นก็
โอ้
เว้าแบบโอ้น่าสงสารนี่เนาะปู่เนาะ
โอ้ยสมซอยปู
เงินทองก็
โอ้ปูก็
แน่
น้อยหน่อยดีพี่น้อง
อยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะครับ
พระ
ให้พี่น้องเอฟ
บ่
ซี เห็นใจกันเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้แอดได้
เออ
ช่องเก้าแปดครับแต่หลายช่องมามื้อนี้ก็มา
ทองใสพารวย
อ่า
อืม
กับห้าเก้าแปดความรวยเป็นสะพานให้นะครับ
มาเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง และก็มาเอาแนวทางให้พี่น้องได้ไปเสี่ยงโชคกัน
มันซอย เนาะ
ถ้าโชคดี หรือถูกแล้ว
โอ้
ก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกันทางวัดเพิ่นก็อยากเช็ดจากสร้าง
ปูอยากได้หมองล่างถ้วยนะครับ
เออ
คนละบาทสองบาทก็ได้เด้อพี่น้องอันนี้บ่ได้เรี่ยไรเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เรี่ยไรก็เพียงแต่ให้สงสาร
เห็นเอาเป็นวัดมาหาสิบหกสิบปี เป็นวัดมาหาสิบหกสิบปีผมมีหมองร่างผุร่างซ้ำเลย
ครับผม
ผม
เออมันก็เป็นทหารอยู่เนาะเอามาเจอพระพัฒนาจากเทศได้บัดนี้
ครับผม
ครับผม
โอ้อันปูอยู่กรุงเทพสิบปีก็โอ้เป็นหิวปูนหิวหยังในวัดอุทัยธรรมารามลาดกระบังน่ะ
อืม
เฮ็ดมันอยู่บ้านกรุงก็เฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ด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 จนกว่าสิตายเนาะ
เอาละครับพี่น้องนี่ครับ
มันก็จะมรณภาพ
เอาตัวนี้ไปจะได้กันไปเฮ็ดมาสร้างกันนี่ครับ
อืม
เนี่ยปู่เพิ่นก็ให้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนเป็นที่อ่าเอาไปกันที่จะได้
อืม ตัดเลยสามโตเนาะ
อ่า ปู่เพิ่นให้ดอกไม้เฮาก็เอาเงินมาถึงตัวบาทย่ำถึกเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่
โอ้
คือภาษาภาษาภาษาไอ้
มันก็ซอยซ อย ซอยสางซอยสาซอยเฮ็ดวัดเฮ็ดว่า
ครับผม
ซอยสืบพุทธศาสนา
ครับผมแมน
นั่นอันนี้ให้เป็นอนุสรณ์แก่คนหลังตัว
ครับผมแมนอีหลี
ให้ลูกแก่หลานเอา
อ่าเฮาก็
มาพี่หาพี่ฮื้อก็จะกินหม้อข้าวน้ำปู
ครับผมโอ้ปีหน้าปีฮื้อ
โอ้เป็นเด้เนาะครับปูบำรุง
เอา
ปีหน้าปีฮื้อ
รักษาดีนะครับ
อีกสองปีก็จะกินหม้อข้าวนี่
ครับ
ครับผมพอปูบำรุง
ปีปีสิมาก็เริ่มจับหน่วยแล้วเนาะปู่เนาะ
เออมันน่ะปูปลูกปีหน้านี่ก็สิเป็นหมากอยู่วังเช้าสามสิบต้นนี่ปีหน้านี่
ครับผมอืม
ถ้าปีต้นไม้หัวมะพร้าวเป็นร้อยต้นเอาต้นไม้เนาะมันสนุกกินตัวเนาะทั้งหมกม่วงลำไยมีเบิดเลย
ครับผม ครับผม
อ่า
ปูก็ขยันปลูกขยันนั่นไว้เพื่อชนรุ่นหลังจะได้
โอ้ย เอ
แล้วเนาะ
อยู่ได้กินเป็นร่ม
อเอา
นี่แหละครับพี่
เป็นเงา
ไว้ให้ลูก
น้อง
พร้อมนะครับ
ให้หลานได้กินนี่แหละเนาะ
ที่วัดปู่เฒ่าเฮาก็ซึ่งก็ได้ให้แนวทางพี่น้องไปแล้วเนาะครับเนาะก็อย่าลืม
มึงรู้ มามือมือเฮ็ดงานกูบ่ที่สู้ไม่ออกก็กินอยู่นี่เนาะ
ครับผม
ก็พอกับน้ำ
โอ
เลี้ยงเขาได้เฮ็ด
้ ครับผม
เนาะ
ครับต้องใส่กำลัง
ซอยกันเอาซอยกันมั่ง
เพราะว่าเราต้องกินข้าวกินน้ำเนาะปู่เนาะ
ต้องหากับเขาก็น้ำซอยเขา
ครับผม
เตรียมการแล้ว
ครับ
ของเหือกของแห้งให้พยาบาลประกาศนะ
อืม
ไปเฮ็ดหมองล่างเผือล่างซ้ำเทพปูนซอยปูเด้อเขาก็จะบ่มาอยู่ว่าเนาะ
ครับผม อ่า ต้องช่วยกันเนาะปู่เนาะ
ซอย คนเฮาสามัคคี
บัดนี้ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ถ้าเพิ่นอยู่ทางไกล
อืม
เพิ่นทางไกลเพิ่นอยากจะมาช่วย อ่าสมทบมาช่วย
ไม่
อ่า ซีแพ็ค
โอ้
ลงเทลงนี่สิติดต่อได้จั่งใดหั่นปู่บัดนี้เอา
ก็ โอ้ยเบอร์โทรปูก็ได้
เอาเอาแต่เบอร์โทรมาให้ก็ได้ปู่
ศูนย์มาปูสิเห็นไหน
นั่นล่ะ
อืม
ประทาย เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทางไกลอยู่ทางต่างจังหวัดหรือทางภาคใต้ไปจั่งซี้นะพี่ปู่
เออ อืม ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปดเจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ นี่เบอร์โทรปู่
ครับผม เอาละครับพี่น้อง
อืม
ปูทวนให้นะครับว่าเป็นตัวใดเนี่ย
ศูนย์แปดสามเจ็ดแปดเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ แต่โทรศัพท์ปูสามจีรุ่นเก่ากึกเลย
ครับผมบ่เป็นหยังครับผม
บ่เป็นหยังครับ
เออ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม
โทรได้คือเก่านะครับ
อ่าถ้าท่านใด
เออ
อยากจะอ่าซอยทั้งปูผมกับปูก็ยังขาดแคลนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่พี่น้องจะเป็นเฉพาะปัจจัย
อ๋อ โอ้ ขาดเนาะ
อ่ามาซอยสร้างคือลงลงล่างถ้วย อ่าลงครัว ก็ยังขาดพี่น้องถ้าท่านใด
อ๋อ
อยากจะมีกิจท่าอยากเป็นเจ้าภาพ ก็ติดต่อทางเบอร์ปูให้มา
ศูนย์แปดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
ครับผม ครับ
ซอยจะคิวยิ่งดีเนาะ
ครับผม เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมแอปก็ได้มาเป็นสะพานบุญ
เออ
ได้มาเป็นแนวทางให้
ซอยปูนะ
อ่าพี่น้อง เอฟ ซีกัน
ซอยปูสางไหนเนาะครับผม
นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วปูกับเขา งวดนี้ปูก็จะเข้าอีกเพราะว่าเลขล็อกมาปะทะกันกับเลขนิมิตฝันงวดนี้รับรองว่า
มันก็คือกันเนาะ
รวยๆเฮงๆเนาะปูเนาะ
เออโชคหมานผู้คนตัว
ครับผม
เนาะ ปีใหม่
กะ ครับขอนมัสการปูหลายๆเด้อที่ให้เป็นแนวทาง
เริ่มต้น นะขอเจริญ
เขียนเบอร์โทรปู่ใส่
เจริญพรเจริญ
ครับผมก็ขอบคุณมากครับผม ครับนมัสการครับผม
เจริญพรเจริญพรต่อร่ำด้วยผู้คนเนาะ โชคหมาน